สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เวลาข่าวกับ AnewsTime วันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2564 นะครับ คลิปนี้แอดมิน ไม่ได้มีข่าวสารอะไรใหม่มาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับแต่ว่า จะนำประเด็นที่มันกำลังถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ หรือในนามกองทุนบำนาญแห่งชาติหรือกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ ชื่อ หัวข้อข่าวหรือชื่อพรบต่างๆเหล่านี้นะครับถูกกล่าวถึงมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง ต้องบอกว่าข้ามปีนะครับ หรือบางทีอาจจะหลายปีด้วยซ้ำ แต่มันก็ยังไม่ตกผลึกเสียที ผู้สูงอายุหลายท่านก็รอคอย มันเหมือนจะมีความชัดเจนและก็มีความหวังมากขึ้นตอนต้นปี 64 หลังจากที่คณะ กรรมาธิการ สวัสดิการสังคมนะครับได้ผ่านร่างพรบฉบับนี้แต่ ท้ายที่สุดมันไม่เดินหน้าต่อไปนะครับ จนมาถึงช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับ ก็มีการกล่าวถึง กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติหรือกบช.หลังจากที่ มติครม.เห็นชอบในหลักการผ่านร่างพรบ2ฉบับ ทีนี้ ถามว่าทำไมผมถึงหยิบเอาขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาฟังแล้วอาจจะบอกว่า ก็มันยังไม่ได้แล้วจะเอามาพูดอีกทำไม ก็สืบเนื่องมาจากนะครับกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะครับที่มีเพจ Facebook บำนาญแห่งชาติ มีการ ท้วงติงหรือเรียกว่าดักคอ สำหรับการที่มี คณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับมีการประชุมกันแล้วก็ในที่ประชุมเนี่ยมีการเสนอให้ปรับลด กลุ่ม ผู้สูงอายุที่จะได้รับเบี้ยยังชีพนะครับโดยในที่ประชุมอาจจะมีการกล่าวถึงว่า คนที่เป็นผู้สูงอายุและอาจจะมีสินทรัพย์มีทรัพย์สมบัติมากนะครับอาจจะไม่ได้ เบี้ยยังชีพนะครับส่วนเบี้ยยังชีพนั้นก็จะปรับมาให้กับคนที่ยากจนผู้มีรายได้น้อยจริงๆอันนี้คือแนวคิดที่เขาคุยกันแต่ท้ายที่สุดแล้วมันยังอยู่ในแค่ห้องประชุมนะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าตอนนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังไม่มีการปรับเพิ่มหรือลดแต่อย่างใดทุกอย่างยังเป็นไปตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ60ได้600 70ได้700 80ได้800และ90ขึ้นไปได้ 1,000 บาทตามเรทระยะ ตามเรทราคานี้อยู่นะครับ ขออภัยใช้คำผิดตามเรท ขั้นบันไดของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่นะครับเหมือนเดิม ทีนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปย้อนดู ว่าตั้งแต่ต้นปี 64 มันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ การปรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ อย่างไร เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ติดตามข่าวสารนี้อย่างถูกต้องและไม่สับสน เท่าที่ผมไปนั่งไล่ย้อนดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ สังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งว่าคำว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเลยเพราะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหลายท่าน หวังที่จะได้ เงินที่มัน จะมาดูแลสวัสดิการชีวิตของตนเองให้มันดีขึ้นกว่าตอนนี้ นะครับถ้าเรานับเกณฑ์600 บาทต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยมันตกวันละ20 บาท อย่าว่าแต่ค่าข้าวเลยครับค่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่พอแล้ว เมื่อเราไปดูสาระ หรือว่ารายละเอียดคร่าวๆของกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติเราจะรู้ว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นในแค่อีกไม่กี่เดือน หรือไม่ได้เกิดขึ้นในช่วง 12 เดือนหลังจากนี้แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึง 24 เดือนหรือ 2 ปี ผมจะไปไล่ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆใช้คำว่าคร่าวๆไม่ต้องลงลึกรายละเอียดมากเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ ย้อนกลับไปนะครับในช่วงเดือนมกราคมปลายเดือน นะครับทางด้านกรรมาธิการสวัสดิการสังคม ซึ่งมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะครับทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลนะครับร่วมอยู่ในคณะทำงานนี้รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆได้มีการพิจารณาผ่านร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับซึ่งมีการเปลี่ยนนะครับมีการเปลี่ยนจากชื่อเดิมคือพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ นะครับ ในวันนั้นเนี่ยทางด้านของสสจังหวัดสมุทรสงครามนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคม ได้มีการแถลงข่าวชี้แจงว่ากรรมาธิการชุดนี้ได้ พิจารณาจัดทำพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีสาระสำคัญก็คือการเปลี่ยนชื่อ นะครับเปลี่ยนชื่อจากพรบผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 เป็นพระราชบัญญัติหรือพรบผู้สูงอายุและ บำนาญพื้นฐานแห่งชาตินะครับก็คือมีการเปลี่ยนชื่อ ทีนี้ ในช่วงเดือนมกราคม 64 มันก็มีการกระพือข่าวขึ้นมาว่า ผู้สูงอายุเตรียมรับเงิน 3,000 เพราะว่ากรรมาธิการชุดนี้เนี่ยชงให้มีการจ่ายเงินแบบ เรทเดียว ต่อเดือนต่อผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับในเรทเดียวคือ 3,000 บาททุกคน ก็มีการกระพือข่าวกันว่าจะได้นะครับทั้งข่าวลือข่าวจริงข่าวปลอมโดยที่ข่าวส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ลงลึกรายละเอียดส่วนผมเอง AnewsTime ก็ได้ทำคลิป พูดถึงไปว่ามันยังจะไม่ได้เพราะ มันติดขัดเรื่องของแหล่งที่มา ผมไม่ได้พูดเองและผมไม่ได้ดักคอเพราะทุกครั้งที่ผมพูดถึงเรื่องของบำนาญแห่งชาติหรือบำนาญผู้สูงอายุ ผมจะเอารูปแม่ผมขึ้นหน้าปก เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าแม่ผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนี้ หากมันได้แน่นอนครับมันก็จะเป็นผลดีกับทั้งแม่ผมแล้วก็แม่ยายผม นะครับ แต่ ในเมื่อกรรมาธิการสวัสดิการสังคมก็เป็น ฝ่ายที่ออกมาพูดเองว่ามันยังติดขัดในเรื่องของ แหล่งงบประมาณที่จะนำมาว่าท้ายที่สุดแล้วจะเอาแหล่งงบประมาณจากไหนแน่คือมันมีตัวเลือกเยอะมากนะครับทั้งการออกสลาก การทำ ในเรื่องที่มันผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายอย่างเช่นเรื่องหวยแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเงินบริจาค ภาษี เหล้ายาบุหรี่ต่างๆที่จะเอามาสมทบ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือมันเป็นสิ่งที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมเขามีมติผ่านร่างเรียบร้อย ซึ่งเรื่องในช่วงเดือนปลายเดือนมกราคมเนี่ยมันเตรียมที่จะ เสนอเข้าสภา แต่ต้นเดือนกุมภานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปัดตก เรื่องเนี่ยก็เลยไม่ได้ถูกเสนอเข้าที่ประชุมรัฐสภา โดยเหตุผลหลักๆก็มาจากคำว่า 3,000 บาทครับซึ่ง นายกหรือ ฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะมองว่ามันเยอะไป หรืออาจจะมองว่ามันยังไม่สามารถที่จะหาแหล่งเงินทุนมา support ได้ ถ้าจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาคือมันอาจจะคุยกันไม่จบ ก็เลยปัดตกไป ทีนี้ ในเรื่องของเงิน 3,000 นะครับก็มีการพูดคุยกันอีก ในชุดหนึ่งซึ่งมีการประชุมหารือกันโดยมีทางด้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ด้วย นะครับซึ่งกระทรวงการคลังเองเนี่ยได้เคยเสนอ ให้มีการปรับ เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเนี่ยแทนที่จะกระโดด แบบขั้นบันได600ถึง 1,000 ไปเป็น 3,000 ก็ให้ปรับมาที่ 1,000 บาททุกคน นะครับโดยที่ไม่ต้องดูเรทนะครับ ในเบื้องต้นก่อนก็คือ ทางด้านกระทรวงการคลังเนี่ยเสนอให้ปรับมาเป็น 1,000 บาทก่อนที่จะกระโดดไป 3,000 เพราะอาจจะติดขัดเรื่องของงบประมาณอะไรก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ นะครับ ทางด้านของ กรรมาธิการสวัสดิการสังคม ก็เคย ชี้แจงว่า เส้นของความยากจนนะครับเส้นรายได้ของความยากจนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2,700 กว่าบาท เพราะฉะนั้นเมื่อมีตัวเลขอันนี้เปิดเผยออกมา เราก็ต้องมานั่งนึกว่าระหว่าง 1,000 ทุกคนที่กระทรวงการคลังเสนอกับ 3,000 ที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมผ่านร่าง แล้ว มันจะไปถึงตรงไหน จริงๆเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ 3,000 ทุกคนจริงๆนะครับแต่ว่าให้มันได้เยอะ กว่าไอ้600 700 800 นี้หน่อยเพราะลำพังตกวันละ20 บาทเนี่ยมันไม่พอแม้กระทั่งค่าข้าว แล้วทุกคนก็ต้องกินข้าว3มื้อ นะครับอย่างแย่สุดเนี่ยมันก็ควรจะตกวันละสักวันละ100เนี่ยมันก็ยังโอเคถูกไหมครับหรือถ้าแย่สุดจริงๆมันก็วันละ60หรือวันละ80มันก็ยังพอถูไถไป นี่คือเรื่องที่ จะต้องติดตามกันต่อนะครับ หลังจากนั้น ในช่วงเดือน มีนาคม นะครับหลังจากผ่านมกรากุมภามาไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับร่างพรบฉบับนี้ถูกนายกปัดตกไม่ได้เข้าที่ประชุมรัฐสภา ก็ มาถึงเดือนมีนาคม ถ้าจำวันที่ไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่30มีนาคมนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติ2ฉบับ ก็คือ ร่างพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ เห็นไหมครับชื่อมันจะเปลี่ยนจากพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติมาเป็น พระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติหรืออักษรย่อก็คือกบช.และ วันเดียวกันมติครม.ก็มีมติเห็นชอบในหลักการ ร่างพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายบำเหน็จบำนาญแห่งชาติซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะมีอยู่13คน นะครับ หลักๆก็จะมีพลเอกประยุทธ์ขออภัยโทษทีมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และ ทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะมาเป็นเลขานุการผู้อำนวยการนะครับคร่าวๆประมาณนี้ในช่วงปลายเดือนมีนาคมมีการผ่านร่างกฎหมาย ร่าง เห็นชอบในหลักการไม่ได้ผ่านร่างนะครับเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติ2ฉบับนี้ แน่นอนครับกระแสข่าวก็กระพือขึ้นมาอีก ทีนี้ ผมก็ลองไปย้อนดูว่าหลังจากวันที่30มีนาคมที่ครม.เห็นชอบในหลักการ ร่างพรบกฎหมาย2ฉบับนี้แล้วเนี่ยมันมีความคืบหน้าอะไรบ้าง นะครับ ก็ได้ไป ติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งซึ่ง มีการสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่ง นะครับของ ช่อง MCOT นะครับก็คืออสมทนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองรับทราบกัน ได้ลองไปฟังย้อนหลังด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมสรุปเอามาให้ ซึ่งการสัมภาษณ์ในวันนั้นนะครับ ก็มีการกล่าวถึง กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ และผมได้นั่งฟังตลอด 30-40 นาทีเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่การ ช่วยเหลือผู้สูงอายุในระยะเร่งด่วน แต่มันเป็นการเตรียมการเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุที่จะมีจำนวนมากขึ้น ในช่วงปี 2566 ตอนนี้ในปี 64 เนี่ยจำนวนของผู้สูงอายุในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 13 ล้านคน นะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกประมาณปีละ 1 ล้านคน นะครับ เพราะว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยมีจำนวนหลักแสน แต่ผู้สูงอายุมีมากขึ้นนะครับ มีอัตราส่วนที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเด็กที่เกิดใหม่ เพราะนั้นทำให้ ในช่วงปี 2566 จำนวนผู้สูงอายุอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 15 ล้านคนนะครับ หรือมากกว่านั้น ทีนี้ กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติเนี่ย ผมถึงบอกว่าเท่าที่ผมฟังสรุปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ ช่วยเหลือเร่งด่วน ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับ ในรายการที่มีการสัมภาษณ์อาจารย์ท่านนี้เนี่ยผมจำตำแหน่งท่านไม่ได้ต้องขออภัย ท่านบอกว่าพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติกว่าที่จะมีผลบังคับใช้ได้จริงๆเนี่ย นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึง2ปี ถึง2ปี อย่างเร็ว1ปีคือเรียบร้อยนะครับ ก็คือในปี65เรียบร้อยทีนี้มันก็ต้องมีกระบวนการอื่นๆทางด้านกฎหมายอีกกว่าจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการ มี2ปีแน่ๆเราก็คาดกันว่าน่าจะปี 2566 ถึงจะประกาศใช้ได้ นะครับถึงจะประกาศใช้ได้แล้วในช่วงปีแรก ก็จะมีผลบังคับใช้เกี่ยวกับ บริษัทใหญ่ๆนะครับที่มีลูกจ้างตั้งแต่เกิน100คนขึ้นไปแล้วก็ค่อยไล่ระดับลงมาหลังจากนั้น ทีนี้ กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วครับกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ นะครับการที่จะ มีการจ่ายเป็นบำเหน็จบำนาญนั้นก็จะต้องมีการออมเกิดขึ้น มีการออมเกิดขึ้น กองทุนตัวนี้นะครับมันมีเพิ่มเติมจากกองทุนเดิมที่มันมีอยู่ในประเทศไทยเช่นกบข.กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกับกองทุนประกันสังคมนะครับในระบบประกันสังคมอันนี้พวกเราก็ทราบดีในฐานะลูกจ้าง แล้วก็กองทุนออมแห่งชาติกอช.ที่เพิ่งเกิดขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีหลังที่ผ่านมา เพราะนั้นเท่ากับว่ากบช.เป็นกองทุนน้องใหม่ แต่รูปแบบโครงสร้างเนี่ยถ้าในระยะยาวเนี่ยเป็นผลดีกับผู้สูงอายุแน่นอนครับแต่ที่ผู้สูงอายุ กำลังเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลืออยู่ตอนนี้เนี่ย ผมมองว่า ไม่ต้องไปฝันถึงกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติเลยครับเพราะนั่นเป็นเรื่องของ แรงงาน เป็นเรื่องของแรงงานนะครับเพราะ กบช.ผมขออนุญาตเรียกชื่อย่อกบช.ใครที่จะเข้าร่วมกบช.ได้บ้าง ลูกจ้าง พนักงานเอกชนบริษัทเอกชน ลูกจ้างชั่วคราวข้าราชการพนักงานข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์การมหาชนและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ ถ้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ต้องไปดูว่าอัตราเงินสมทบมากกว่าหรือน้อยกว่ากบช.ถ้าน้อยกว่า คุณก็ต้อง ส่งให้ถึง นะครับก็ต้องส่งเพิ่มให้มันถึงหรือ โดยหลักการความเป็นจริงก็ไม่มีที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะน้อยกว่ากบช.เพราะนั้น คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกย้ายมาเข้าร่วมกองทุนสำรองกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติก็ได้ นี่คือหลักการคร่าวๆนะครับ ถามว่าแล้วช่วงอายุล่ะอายุก็คือลูกจ้างที่มีอายุตั้งแต่15ถึง60ปีบริบูรณ์15ถึง60ปีบริบูรณ์นะครับที่จะสามารถส่งเงินสมทบ ใน กองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติได้ ทีนี้คำถามมันเกิดขึ้นแน่นอนครับในเมื่อมันมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้ว มีกองทุนประกันสังคมมี กองทุนอื่นๆอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีกบช.เกิดขึ้นแน่นอนครับลูกจ้างจะต้องถูกหักเงินสมทบมากขึ้น แต่ทีนี้เขาก็เตรียมการอยู่แล้วเพราะภาครัฐเขาก็ต้องเล็งเห็นว่ามันต้องเกิดปัญหาตามมานะครับลำพังเงินเดือนแค่ หมื่นกว่าๆเนี่ยมันก็ไม่พออยู่พอกินอยู่แล้วและไหนจะต้องมาหักค่ากองทุนนู่นนี่นั่นอีกเพิ่มเติมเนี่ยจากเดิม ที่หัก ร้อยละ 5% ของเงินเดือนเนี่ยมันก็ แทบจะอัตคัดขัดสนถึงเวลาลำบากในช่วงโรคระบาดแบบนี้ ก็เบิกออกมาใช้ล่วงหน้าไม่ได้แบบนี้นะครับ แน่นอนครับลูกจ้างหลายคนไม่แฮปปี้รวมถึงนายจ้างด้วยที่เขาก็ไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ นายจ้างที่ส่งเงินสมทบเขาไม่ได้รับอะไรเลยสิ่งที่เขาได้รับก็ประโยชน์จากการนำไปลดหย่อนค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ หักภาษีเท่านั้นเองนะครับแต่พอหลังจากลูกจ้าง ถูกเลิกจ้างหรือลาออกไปหรือเกษียณอายุวัยทำงานไปเนี่ยนายจ้างก็ไม่ได้มีส่วนได้คืน ของกองทุนตัวนี้เลยนะครับเป็นฝ่ายของลูกจ้างที่จะได้ นะครับจะเป็นบำเหน็จบำนาญก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ ผมสรุปมาให้ในคลิปนี้นะครับ จึงอยากจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมว่าการปรับ เพิ่มเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ในช่วงสภาวะ วิกฤตการณ์แบบนี้นะครับ มันควรจะต้อง มีสวัสดิการอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือ สวัสดิการที่ภาครัฐจะต้องจัดให้แบบเป็นมาตรการเฉพาะกิจ เพราะถ้าลำพังจะมารอให้เกิดกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ จู่ๆผู้สูงอายุที่ไม่ใช่วัยทำงานแล้วเนี่ยแล้วจะมีสิทธิ์ได้รับในเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาตินั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยครับ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปถึงที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมที่เขาบอกเปลี่ยนชื่อพระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ ในการที่จะเสนอเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ นั่นเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องมาตามดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สองอันนี้มันคืออันเดียวกันไหม นะครับท้าย คลิปนี้ผมอยากจะฝากให้ท่านผู้ชมจำชื่อไว้2อย่างนะครับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ ที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมได้มีการ จัดทำ เสนอเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น พระราชบัญญัติผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติพุทธศักราช 2546 นี่มีการเปลี่ยนชื่อ ชื่อเดิมสั้นๆคือพรบผู้สูงอายุ 2546 ชื่อใหม่ยาวขึ้นเป็นพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ เห็นไหมครับนี่คือตัวแรก อีกชื่อหนึ่งก็คือกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติ สำหรับผมส่วนตัวสรุปให้แบบนี้พรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติ จะต้องเกี่ยวข้องกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือสวัสดิการที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ที่อยู่ในวัยเกษียณแล้วไม่ใช่วัยทำงานที่จะต้องมาส่งเงินสมทบที่จะต้องมาหักเงินสมทบ หรือตามหลักการถ้าภาครัฐ ให้มา 3,000 ถ้าสมมตินะครับถ้าภาครัฐให้มา 3,000 จริงๆ ก็อาจจะมีการหักเงินสมทบจาก 3,000 นั้น ร้อยละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเพื่อเข้ากองทุน บำเหน็จบำนาญแห่งชาติก็ได้ แต่ เป็นเรื่องของอนาคตวันนี้ยังไม่มีอะไร นะครับส่วนเรื่องของกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาตินั้นมันจะเป็นประโยชน์กับ พนักงานลูกจ้าง ที่อยู่ในวัยทำงาน แยกนะครับมีอยู่2ตัว ท้ายที่สุดแล้วกองทุนบำเหน็จบำนาญแห่งชาติกบช.กว่าจะประกาศใช้และมีผลบังคับและจะเริ่มมีการหักอัตราเงินสมทบ เข้ากองทุนจริงๆจังๆก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 ปี ส่วนพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติจะมีการปรับเปลี่ยนในช่วง ปีนี้ 64 ไหมแอดมินมองว่าไม่น่าทัน 65 จะมีหรือเปล่าบอกตรงๆไม่กล้าคิดและไม่กล้าหวัง นี่คือข้อเท็จจริงและ ย้อนความเป็นมาเป็นไปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบคร่าวๆว่าการดูแลผู้สูงอายุจากภาครัฐในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย หรือมีการร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่นั้น ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ในช่วงที่พวกเราคาดหวังได้แต่หวังว่าหลังจากนี้ คณะกรรมการ ชุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการสวัสดิการสังคมหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับจะเร่งรัดให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นโดยเร็วที่สุด เพื่อผู้สูงอายุจะได้มีสวัสดิการ ที่สามารถดูแลตัวเองได้ในยามแก่เฒ่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและทนฟังคลิปนี้มาจนจบ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ AnewsTime สวัสดีครับ